ผักบุ้งมะเขือเปราะเห็ดหูหนู ถั่วลันเตาพริกหยวกแตงกวา น้ำเต้า เคล็ดลับนะคะสำหรับคนที่อยากทานผักนะ แนะนำค่ะ ผักไหนคุณไม่แน่ใจ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนำไปลวกช่วยลดโพแทสเซียมได้ รู้สึกว่ากินอะไรยากมากเลย มีผักอะไรที่กินได้ไหมคะ ผักที่กินได้ก็คือผักที่เหมาะกับระยะโรคของเรา ระยะเลือดของเรานะคะ ดังนั้นเองเนี่ย ผักที่กำลังจะแนะนำต่อไปนี้เป็นผักโพแทสเซียมต่ำ ถ้าเกิดเรากินผักโพแทสเซียมต่ำในปริมาณมาก ก็จะเกิดเป็นโพแทสเซียมสูงสะสมได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นนะคะ สิ่งที่รินย้ำสองอันก็คือชนิดก็คือเป็นผักโพแทสเซียมต่ำชนิดที่ถูกต้อง และปริมาณที่ถูกต้องนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณกินชนิดผิด กินปริมาณผิดรับรองไตเสื่อมเร็วแน่นอนนะคะ อาการข้างเคียงของโรคไตมาเพียบแน่นอน แต่ถ้าเกิดว่าคุณกินชนิดถูก แล้วคุณกินปริมาณที่เหมาะสม มีสิทธิ์ที่จะทำให้อาการข้างเคียงต่างๆลดลงค่ะ โรคไตไม่มียารักษานะคะ รักษาตามอาการ ดังนั้นอาการที่โพแทสเซียมสูงก็คือเป็นเรื่องของหัวใจเต้นผิดจังหวะถ้าเกิดสมมุติว่าคุณไม่อยากมีอาการหัวใจเต้นผิดจังหวะจนกระทั่งต้องได้กินยา คุณต้องคุมค่านี้นะ คุณต้องคุมค่านี้ หรือถ้าเกิดเป็นไปแล้วไม่เป็นไรค่ะ ทำให้มันอยู่ในเกณฑ์ ก็จะทำให้อาการต่างๆมันดีขึ้น ค่อยๆทุเลาลง มีอะไรบ้าง เอาผักเหล่านี้นะคะ ยึดไว้เลย แล้วเอาไปทำอาหาร แต่ถ้าเกิดวันนี้ค่าโพแทสเซียมคุณต่ำก็อาจจะไม่ต้องลวกเนาะ อาจจะเลือกทานผักที่มีโพแทสเซียมกลางสูงได้บ้างนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลขึ้นกับค่าโพแทสเซียมของคุณนะคะ ทุกคนนะ ลินให้ข้อมูลเป็นกว้างๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณต้องไปพิจารณาค่าเลือดของคุณเองให้เหมาะสมนะคะ ถั่วงอกผักบุ้งมะเขือเปราะเห็ดหูหนู โพแทสเซียมต่ำ พริกหวานผักกระเฉดมะระฟักเขียว โพแทสเซียมต่ำ ถั่วลันเตาพริกหยวกแตงกวา น้ำเต้า ถั่วพูถั่วฝักยาว หอมหัวใหญ่ มะเขือยาว บวบเหลี่ยม ผักกาดขาว กะหล่ำปี ผู้สูงวัยที่มีค่าไตนะคะ ต่ำกว่า สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จริงๆ ลินแนะนำให้ต้องคุมแล้วนะ ต้องเริ่มดูแลแล้วนะคะ เพราะอยู่ในระยะ สาม บี แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในระยะ สี่ ระยะ ห้า ควรจะต้องดูแลจริงจังนะคะ เพราะวันที่คุณตกลงไปต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มันจะเริ่มไม่สนุกแล้วนะคะ มันจะมีความเครียด ความกังวล ความกลัวต่างๆตามมานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณยังอยู่ในระยะ สาม บี ระยะ สี่ นะคะ ก็ขอให้ชะลอนะคะ เราใช้คำว่าชะลอความเสื่อมของไต เพราะถ้าเกิดว่าเราชะลอได้นานเท่าไหร่ เราก็ยิ่งจะไม่ไปถึงการรักษาก็คือการฟอกไต มีคุณภาพชีวิตที่ดี ไม่ต้องมีอาการข้างเคียง เคล็ดลับนะคะสำหรับคนที่อยากทานผักนะ แนะนำค่ะ ผักไหนคุณไม่แน่ใจหรือผักอะไรก็ตามที่คุณนำมาทำอาหารนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนำไปลวกนะคะนำไปลวกต้มน้ำนะคะ เดือดเนี่ยแล้วก็ทิ้งน้ำไปแล้วคุณเอาผักนะที่ได้เฉพาะไฟเบอร์น่ะมาทานนะคะ จะช่วยลดโพแทสเซียมได้ ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเองเนี่ยถ้าคุณมีภาวะความดันไขมันนะความดันไขมันหรือโรคหัวใจเนี่ยโพแทสเซียมเป็นตัวหนึ่งที่คุณหมอจะตรวจวัดนะคะล่าสุดคุณแม่ลินไปหาคุณหมอนะ คุณแม่ลินเนี่ยมีภาวะน้ำตาลสูงนะคะ คุณหมอตรวจโพแทสเซียมด้วยนะ แล้วก็ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะ ดังนั้นแสดงว่ามีผลกันโดยตรง คุณหมอเนี่ยเขาจะซีเรียสเรื่องค่าโพแทสเซียมมากๆนะคะ เพราะมันมีผลต่อจังหวะการเต้นของหัวใจ แน่นอนเลยนะคะ reconfirm อันนี้มาจากประสบการณ์ตรง ผู้ที่สูงอายุนะ จริงๆแล้วลินคิดว่าผักที่ลวกแล้วมาผัดหรือค่อยมาประกอบอาหารนะคะ อันเนี้ยจะดีกับค่าโพแทสเซียมนะคะ เพราะค่านี้มันสามารถขึ้นลงได้ตามอาหารที่เรากินนะคะ ในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ที่ผ่านมาแบบนี้ ดังนั้นถ้าเกิดคุณสูงคุณก็แค่ลดเองค่ะ ถ้าเกิดคุณต่ำคุณก็แค่เพิ่มค่ะ ดังนั้นเราต้องกินผักกินผลไม้สลับหมุนเวียนจะช่วยได้ดีมากกว่า